เพื่อให้ตัวเราเองดีขึ้นครับ เราจะใส่ใจให้เวลาสักหนึ่งเดือนหนึ่งปีได้ไหม วิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นการเจาะครับพี่ เจาะให้ตัวเราอ่ะดีจริงๆ ก็จะมีจ้องจะดีคู่มือดี แล้วก็ดีถึงจุด สำคัญที่สุดก็คือการทำการบ้านต่อ เรามาดูกันเลยครับ เริ่มจากเราอ่ะจ้องจะดีจริงๆไหม คือเราอยากดี เรารักดีจริงๆไหม จากนั้นนะครับ เราไปใส่ใจให้เวลาหน่อย ยิ่งใส่ใจมาก พลังความใส่ใจให้เวลาเนี่ย ก็จะยิ่งมาก เราผ่านอะไรมาเยอะมากพี่ในชีวิตเราอะสำคัญที่สุดก็คือ โอเค ครูบอกครูสอนเนี่ย เป็นเรื่องดีครับ แต่เราบอกสอนตัวเองเนี่ย ได้ไหม เหตุการณ์เกิดขึ้นร้อยอย่างนะครับ ในแต่ละวันในแต่ละเดือนเนี่ย เราดึงมาบอกสอนตัวเราเองได้ไหม แล้วก็เราทำการบ้านต่อได้ไหม จุดที่น่าคิดที่สุดก็คือตอนเช้ามาเนี่ย เรานึกถึงอะไรครับ สิ่งที่เรานึกถึงอารมณ์แรกที่เราเริ่มขึ้น ให้มันเป็นรักและรู้สึกดีได้ไหม ซึ่งตรงนี้นะครับ การที่เราจ้องจะดี การที่เราพยายามค้นหามาใส่ใจจริงๆเนี่ย แน่นอนครับ มันเกิดการเรียนรู้ แต่สิ่งหนึ่งก็คือมันเป็นลักษณะของความเจ็บปวด ความอึดอัด บางครั้งเหมือนกับเราไปทำแบบเดิมๆ แบบเฉยๆ คือใช้ชีวิตไปตามกระแสที่เราเคยเป็นน่ะ ดีกว่า มันเหมือนกับถ้าเราไม่ไปวิ่งเราก็ไม่ปวด แต่คนที่ไปวิ่งทุกวันวิ่งทุกวัน ร่างกายเขาก็จะแข็งแรงขึ้น เหมือนกับคนที่ออกกำลังกายอ่ะ โอ้โห ปวดเมื่อย แต่ตอนนี้เขามีความสุขกับการออกกำลังกาย พร้อมกับมีร่างกายที่ดีอ่ะ นั่นแหละ มันมีความเจ็บปวดครับ มันมีความรู้สึกอึดอัดนะครับ สิ่งที่จะเจอจากการช่วงของการจ้องจะดี เตือนตัวเองทุกเช้า บอกตัวเองบ่อยๆ ว่าเราจะเป็นคนที่จะดีนะ จุดหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือการค้นพบ แล้วก็การต่อยอดการค้นพบเนี่ยขึ้นเรื่อยๆ จุดที่มันน่าสนใจที่สุด ก็คือสิ่งที่เราค้นพบอ่ะ มันดีพอที่จะทำให้เราเนี่ย อยากที่จะคล้ายๆกระโจนเข้าไป เข้าไปยุ่งกับมัน หัวข้อที่หนึ่ง พอเท่านี้ครับ เพราะสำคัญที่สุดคือการทำการบ้านต่อ คือการให้กำลังใจตัวเองว่า คือสิ่งที่ค้นพบเนี่ย บางทีมันไม่ใช่สิ่งที่เอามาบอกแล้วมันจะเข้าใจ เราต้องไปค้นพบจริงๆ เราต้องไปชิมจริงๆ มันเหมือนกับการที่เรา เราชิมอาหาร หรือเรารู้สึกเป็นสุข หรือเรารู้สึกมีความทุกข์จริงๆอะครับ พลังความใส่ใจก็เหมือนกัน การที่เราบอกสอนตัวเองมันไม่ใช่การบอกสอนตนตนเอง แต่มันเป็นทักษะที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา โอเคครับ ต่อไปข้อที่สอง คู่มือดี บางอย่าง เราก็ลืมสมองเรามันไม่ได้จำไปซะทุกอย่างครับอะไรที่มันสำคัญเราก็จด จดแล้วเอามาลองทำจุดสำคัญก็คือเราได้จัดระเบียบการเรียนรู้ไหมการเรียนรู้อ๋อ แท้แท้แท้ที่จริงแล้วเนี่ยอ๋อมันเป็นเรื่องเดียวกัน มันเป็นข้อคิดเดียวกันนะครับก็ต้องเอามาจัดระเบียบ มันเหมือนกับรถยนต์เนี่ยถ้าเขาไม่จัดระเบียบเครื่องยนต์กลไกต่างๆเนี่ย มาที่พวงมาลัยมาที่คันเร่งมาที่เบรก เราก็ขับมันยากนะซึ่งทั้งหมดการจัดระเบียบอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะเป็นการตกผลึกซึ่งผมเองก็ทำนะครับเนี่ยอย่างสมุดคล้ายๆอย่างเงี้ย ผมก็จดมาเรื่อยๆแต่ เครื่องมือที่ตกผลึกหรือจัดระเบียบมาล่าสุด มันก็จะมีอยู่ สิบแปด หน้านะครับจดแบบห่างๆนะครับ เวลาเราจะได้เติมอะไรเข้าไปเราก็จะได้เติมได้ง่ายขึ้นนะครับสมุดธรรมดาอย่างเงี้ยครับ จดไปนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมตกผลึกมาก็คือมันคือตัวเราเองอะเราควบคุมมันได้ดีไหมควบคุมไม่ใช่ไปบีบบังคับมันนะมันคือการที่เราฉลาด ถ้าเราไปศึกษาเรื่องอิทธิบาทสี่พรหมวิหารสี่แล้วก็แต่มันต้องหลอมรวมนะฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสามันไม่ได้แยกกันแล้วมันไม่ใช่ภาษาที่คนฟังไม่เข้าใจมันคือความชอบความรักที่เรา ทำอะไรบางอย่างแล้วเราทำมันได้นานไหม ทำมันได้นานเนี่ยเรา ฉันทะวิริยะเลยนะจิตตะก็คือเราใส่ใจไหมใส่ใจเนี่ยก็คือเติมดีเข้าไปเติมความรู้สึกดีๆเข้าไปคือคือเติมการที่เราทำมันได้ดีเข้าไปวิมังสาก็คือการที่เราเห็น เราจับต้องมันได้อย่างชัดเจน นะครับเรารู้เนื้องานมัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันต้องหลอมรวมเป็นเป็นเรื่องเดียวกันเข้ามาอยู่ในตัวเราไงนะครับ พรหมวิหารสี่ก็เหมือนกันนะครับจะเป็นสังฆาวัตถุสี่จะเป็นกฎไตรลักษณ์มันต้องเกิดการหลอมรวมมันไม่ใช่ข้อมูลที่เราจะเข้าใจแล้วก็เข้าใจเฉยๆนะครับ มันคือการประทับเข้ามาซึ่งมันเป็นตัวตนของเราไงครับมันอยู่ที่การเอาชนะตัวเอง ซึ่งมันคือการพัฒนาตัวเราเองพร้อมสั่งใช้งานมันได้ดีเพื่อให้เกิดผลดีต่อไป ลักษณะที่สองนะครับก็คือ เราไม่งงครับ เราสามารถที่จะดีได้ทันที คือ อาการผมเป็นนะครับถามว่าดามเหลวไหลเพราะอะไรเพราะงงเพราะไหลไปตามสิ่งที่เคยเป็นเรื่อยๆแล้วลักษณะที่สามก็คือ ดีได้นานไหม แล้วดียิ่งยิ่งขึ้นไหมนะครับนี่คือลักษณะของคู่มือดีที่อยากจะบอกจะถามว่า จุดสำคัญของมันจริงๆก็คือต้องจดจริงแล้วไปลองทำจริงมันอาจจะเกิดคู่มือหลายๆเล่มนะครับ แบบเยอะมากอ่ะมันจะเยอะมากจนมาถึงตอนนี้แต่ มันคุ้มค่าครับ พอมันมาถึงจุดที่มันเป็นจุดปลายของมันจริงๆ การค้นพบที่ดีจริงๆอ่ะมันจะคุ้มค่า ต่อไปนะครับ ดีถึงจุด ตรงนี้นะครับ นึกถึงภาพที่ว่าวผมเป็นคนอุบลครับพี่ พอลมหนาวมาเนี่ย จะมีคนทำว่าวขนาดใหญ่ สายป่านเชือกว่าวอะยาวมาก แล้วก็เขาจะวิ่งให้มันลอยขึ้นสูงสูงไปเรื่อย จนกระทั่งไปถึงจุดที่เป็นลมหนาว ซึ่งเป็นลมบนนะครับ แล้วว่าวเนี่ยจะอยู่ได้นาน นึกถึงกิจการอะไรของเราก็ได้นะครับ ที่เราช่วงแรกๆเนี่ยกว่ากิจการมันจะอยู่ตัว มันไม่สนุกหรอก จะเติมความสนุกเข้าไปก็ได้นะครับ แต่มันมันเหนื่อยนะครับสำหรับหลายกิจการกว่ามันจะไปถึงจุดที่มันอยู่ตัวแล้วอะ อย่างเช่นเขาขายไก่ทอดอะจนมันอยู่ตัวจนขายไปได้ทั่วโลก เขาผลิตเครื่องดื่มมา จริงๆมันมีเครื่องดื่มหลายยี่ห้อนะครับ แต่มันมีตัวหลักๆแค่ตัวเดียวแค่นั้นแหละ ที่มันไปถึงจุดที่กินลมบน มันต้องพาตัวเองไปถึงจุดนั้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการที่เราพยายามพัฒนาความมั่นใจว่าใช่ว่าดีอย่างต่อเนื่อง อะไรที่มันไม่ใช่เราก็อย่าไปต่อ อะไรที่ใช่เราก็ อึดกับมันหน่อย อดทนแล้วก็เพียรพยายามกับมันหน่อย ซึ่งลักษณะทั้งหมดเป็นเรื่องของโมเมนตัม โมเมนตัมก็คือเราถ้าเราเดินเนี่ย มันก็จะรู้สึกอืดอาดไปเรื่อย แต่ถ้าเราวิ่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปได้เร็วขึ้น มันเหมือนกับก้อนหินอยู่บนยอดเขา ถ้าเราค่อยๆ ผลักมันลงมาที่แรกความเร็วก็ไม่เท่าไหร่ แต่ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นลักษณะของโมเมนตัมครับ เพียงแต่ว่าเราจะใส่ใจเราจะอึด อึดกับมันได้ต่อเนื่องไหม อะไรดีๆ ที่ที่เรา ที่เรากระโจนเข้าไปแล้วอะ จะสร้างให้เกิดลักษณะของโมเมนตัมได้ไหม ซึ่ง จุดนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้ผมเริ่มโมเมนตัมดีๆให้กับชีวิต เริ่มจะพาชีวิต ขึ้นไปไปได้ก็คืออย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะไม่เชื่อนะครับ แต่อย่าไปเชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันพาเราอย่างดามเนี่ยเป็นคนที่เหลวไหลมาตลอดเนี่ยก็คืออย่าไปเชื่อไอ้ตัวอะไรที่มันพาเราเหลวไหลอ่ะอย่าไปเชื่ออะไรที่มันแบบจริงๆแล้วมันไม่ได้ดีจริงอะพี่ อย่าไปเชื่อนะครับเราสร้างความเชื่อที่ดีขึ้นมา แล้วก็ลูกของมันก็คือเวลานี้เนี่ย เป็นเวลาชีวิตของเราเอง มันเป็นเวลาที่มีค่า นะครับ มันเป็นความรู้สึกมันเป็นการรู้ซึ้งจริงๆว่าเวลานี้มีค่าเราจะงงต่อไปไหมที่บอกเราเลิกงงแล้วเราจะงงต่อไปไหมลักษณะที่สองที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ เราลดได้ดีไหมลดสิ่งไม่ดีอะพี่ ลดความชั่วหรือลดสิ่งที่มันเป็นภาระบางอย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปทำมันด้วยซ้ำไปต่อไปเป็นลักษณะของการที่เริ่มได้ดีทันทีแล้วก็ไปต่อได้ดีพี่สำคัญที่การเริ่มต้นมันเหมือนจุดสตาร์ทของชีวิตคือตอนนี้เราสตาร์ทสิ่งดีๆได้ไหม ถามว่าก็พัฒนามาหลายอย่างแต่อาการที่ผม เอาไปใช้ก็คือตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิตคือเรารู้ชัดเจนว่าเราจะทำอะไรอะ เราเพิ่มพลังดีขึ้นมาพี่ แล้วเราก็เอาไปทำมัน คือเราเห็นภาพชัดเจนว่าเราจะทำอะไรแล้วเราก็ทำมันแค่นั้นเองผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนที่เก่งที่เซียนนะครับ มันคือการฝึกพี่มันเหมือนกับเด็กที่ฝีมือในการวาดวาดภาพไม่ดีเท่าไหร่ แต่มันก็วาดแบบอย่างต่อเนื่องแล้ววันหนึ่งมันก็จะดีมันเหมือนกับความภูมิใจในในภาพวาดของตัวเองแต่เราไม่ได้ไปจ้องว่าเราจะต้องแข่งกับสุดยอดนักวาดรูปอะแต่เราแค่วาดของเราให้มันดีอะพี่มันคือการตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิตมันคือพลังดีอารมณ์ความรู้สึกดีมันคือการเห็นภาพดีๆแล้วเราก็ไปทำมันมันคือเราการที่เราสามารถโฟกัสได้ แล้วก็ ลักษณะสุดท้ายคือดีนั้นมันมั่นคงไหมนะครับดีมั่นคงเป็นลักษณะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราเดินได้ดีการที่เรามีความสุขมีความรู้สึกที่ดีกับชีวิตในตอนนี้จริงๆนะครับนี่คือลักษณะหนึ่งคือเราพอพอแล้วพอใจแล้วคือคล้ายๆกับเราไม่ใช่ไปกดดันตัวเองมันมากเกินไปอ่ะคือตอนนี้มันก็มีความสุขดีอยู่แล้วมันเป็นลักษณะประมาณนี้ครับแต่อีกอันหนึ่งก็คือเรารู้ว่าสิ่งนี้แหละมันเจ๋ง มันเจ๋งจริงนะครับ แล้วเราก็ดีกับมันได้นานไหมคือมันเจ๋งแล้วเนี่ยเราดีกับสิ่งที่เจ๋งได้นานไหมมันเหมือนกับการที่คนคนหนึ่งจะเป็นหมอได้การที่คนคนหนึ่งจะเป็นนักวิ่งได้การที่ตัวผมเองเนี่ยจะสามารถทำตัวเองให้ดีได้ จะมีใครอีกสักคนหนึ่งมา ทำตัวให้ดีแล้วมาเป็นพวกเราที่ดีกับผมได้แล้วเราสร้างชุมชนครอบครัวเราสร้างสังคมที่ดีเราสร้างบ้านเมืองที่ดีเราสร้างโลกที่ดีมันไม่ง่ายหรอกแต่มันเจ๋งมันดีไงครับ เราก็เลยจะ ดีกับมันได้นานแล้วก็ มีการพัฒนาต่อเนื่องนะครับก็ฝากครับพี่ ในเรื่องเจาะตัวเราดีเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่มากกว่านี้ก็ได้แต่พี่ครับพูดแบบดีๆนะครับ อยากให้ไปฟังซ้ำ จดจริง ทำการบ้านต่อจริงขยายความจริงจะเอาเรื่องผักตบจะไปดูข้อมูลพื้นฐาน อยากให้ดูพี่มันมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็จ้องจะดีเนี่ยพี่ครับถ้าเราตื่นเช้ามาเราไม่ได้รู้สึกอยากดีเราไม่รู้สึกอยากไปทำเวลาวันนี้ของชีวิตเราให้ดีเราไม่เตือนตัวเองอยู่บ่อยๆได้ครบเดือนนะพี่ อยากให้ไป ลองให้ครบเดือนนะครับแล้วก็อันที่สองครับ ก็คือ คู่มือดีเนี่ยอยากให้ลองให้ครบปี พูดแบบดีๆนะครับอยากให้ไปฟังซ้ำแล้วลองให้ครบปีนะครับพี่คือจดจริงๆให้เป็นคู่มือจริงตกผลึกคู่มือเล่มที่หนึ่งเล่มที่สองลองตกผลึกคู่มือให้ได้ถึงเล่มที่สิบครับพี่แล้วลองให้ครบปีครับพี่ครับในคู่มือที่เรามั่นใจมากๆแล้วก็การดีไปให้ถึงจุดนึกถึงว่าวที่ไปกินลมบนมันคือชีวิตของเราเองอะถามว่ามันเหนื่อยไหมมัน จะเจ็บปวดไหมมันมันเจ็บปวดไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อนะครับมันเจ็บปวดทั้งความรู้สึกที่เราต้องฝืนตัวเองที่เราต้องอะไรมันมีแน่นอนครับพอดีไปถึงจุดแล้วเนี่ยเรารักษามันได้นานแค่ไหนพี่ครับนี่คือพูดแบบดีๆครับแต่พูดแบบไม่ดีคืออะไรครับ ก็คือคนที่ จะไม่ดีเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่สามารถที่จะจ้องจะดีได้ ครบบางคนแค่รู้สึกวินาทีเนี้ยวันเนี้ยตอนเนี้ยพี่ แล้วก็หายไปเลยกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆไหมครับ มันมีมือถือมันมีทีวีมันมีเรื่องที่เราให้ต้องคิดมากมาย มันมีเรื่องที่เราแบบ เป็นคนอื่นสั่งให้เราทำอะ แต่จุดที่สำคัญนะพี่ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายสั่ง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่อยากทำแต่หากเราต้องทำแล้วเนี่ยเราต้องอยากเองสั่งเองแล้วก็ไปทำเองครับพี่ครับ มันเหมือนกับ คนอยากจะรวยกันทุกคนอะแต่เราอยากจะทำงานไหม โอเคไหมครับ แล้วก็พูดแบบไม่ดีครับก็คือคนจะไม่ดีเพราะว่าไม่ไปพัฒนาคู่มือดีๆจนถึงดีได้จริงแล้วก็ใช้คู่มือนั้นอะพัฒนาต่อเนื่องให้ครบปีนะครับ แล้วก็ พูดแบบไม่ดีสุดท้ายก็คือความประมาทครับพอเราดีแล้วเราประมาทได้เงินมาปุ๊บเราอยากฉลอง เราไม่ไปทำกิจการที่มันแบบกิจการที่จะอยู่ตัวจริงๆอะ ให้มันได้เราไม่รักษาความดีให้มันต่อเนื่องเราประมาทก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่พอดูวิดีโอนี้เสร็จแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวิดีโอนี้เนี่ยเป็นส่วนประกอบของวิดีโอที่จะทำให้ตัวเราดีทำให้พวกเราดีทำให้ชุมชนสังคมบ้านเมืองจนถึงโลกทั้งใบดีได้ก็อยากจะให้บอกต่อวิดีโอนี้จริงๆอยากให้บอกไปถึงพี่ๆนักข่าวจริงๆยืนยันนะครับขอบคุณมากนะครับอย่าให้การทำการบ้านดีๆของเราเนี่ยสูญเปล่านะครับเพราะง่ายที่สุดคือ คนเราเนี่ยพัฒนามาเยอะมากพี่ แบบแนวคิดที่จะทำร้ายกันเองเนี่ยมันจะลดลงผมบอกเลยนะครับแนวคิดของคนที่จะรักกันจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้แก่กันเนี่ย มันมีแต่จะเพิ่มขึ้นงั้นในการบอกต่อวิดีโอนะครับ เช่นนี้แล้วนะครับ การบอกต่อวิดีโอถึงเป็นเรื่องที่ ดีได้ง่ายที่สุดแล้ว การบอกไปถึงพี่ๆนักข่าวแล้วก็บอกต่อโดยไม่คิดมากเนี่ยถามว่าดามต้องเป็นคนเก่งคนดีที่ที่ perfect ไหมผมบอกเลยครับว่า ไม่จำเป็นครับพี่ครับไม่จำเป็นผมก็ยังแค่เป็นเด็กที่ค่อยๆพัฒนาแต่พี่ครับพี่ๆที่ทั้งเก่งดีและใจบุญที่ท่านพัฒนาอยู่แล้วท่านสามารถมารวมตัวกันสร้างแบบอย่างที่ดี สร้างเครื่องมือดีๆมารองรับคนที่อยากดีผมเองก็จะเดินเข้าไปขอความกรุณาพวกพี่ๆเหล่านั้นนะครับในการที่ช่วยให้ตัวผมเองเนี่ย ดีขึ้นได้อยากให้ พิจารณาไปถึงตรงนั้นแบบหนักๆแน่นๆแล้วบอกต่อวิดีโอแล้วบอกข่าวขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ